วันนี้เราจะมาผัดทะเลพริกไทยดำกันนะ เรามาเตรียมเครื่องคือ เราตำพริกพริกไทยดำก่อนหมดห่อเลย อ่า แล้วแม่จะมาตำพริกไทยดำให้ละเอียดเลยนะ พริกไทยละเอียดแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปทั้งสองกีบสามกีบ แล้วเราก็จะมาผัดกันนะ จะใส่น้ำมันลงไป อ๋อถ้าร้อนแล้ว เราก็จะใส่ กระเทียมกับพริกไทยดำลงไป คนให้หอม แล้วเราก็จะใส่ ลูกชิ้นลงลงลงไปก่อน ดูว่าอันไหนมันสุกไว ใส่ไปหมดเลย จบ ก็จะปรุงเครื่องนะ ปรุงรส หน่อยหนึ่ง ซีอิ๊วขาว หน่อยหนึ่ง ผงนัว หน่อยหนึ่ง น้ำมันหอยอีกจ้อยหนึ่งตามใจเราชอบเลยใส่ลงไป แล้วเราก็คนมันพอมันสุกได้ที่แล้วแม่ก็จะใส่ตั้งโอลงไป ใส่ตามเราชอบเลยนะเราต้องกินผักก็ใส่ผัก ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน ก็คนกุเลกุเลให้ผักมันยุบ มันต้องใส่น้ำนะเพราะมันมี อันนี้อยู่แล้วน้ำมันออก อ่าเสร็จแล้วนะทะเลผัดพริกไทยดำ กดไลค์กดแชร์ให้แม่แอ๊ดด้วยนะเป็นกำลังใจจ้า